อัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าค่ะแหมงานนี้ค่ะต้องบอกว่าโป๊ะเลยนะคะ ใช่เลยลิซ่าแน่นอนค่ะ ไม่ผิดตัวนะคะแหมก็กำลังเลื่อนฟีดใหม่ๆนะใน ไอ จี ดูอยู่นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ ก็ต้องมาสะดุดตานะคะกับภาพภาพนี้โดยทันทีค่ะว่าเอ๊ะมันคุ้นๆนะเอ๊ะใช่ลิซ่าหรือเปล่า คือก็ไล่ตามดูนะคะ ก็ไม่เห็นว่าเอ่อเธอโพสต์ลงใน ไอ จี แต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าพอดูรูปถัดไปนะคะ ก็เป็นรูปนะคะที่เอ่อกำลังวิ่งเนาะลิซ่ากำลังวิ่งแบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็เป็นท่าเป็ดน้อยค่ะที่เธอชอบวิ่งนะ จะเป็นท่าเอกลักษณ์ของเธอเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ พอเห็นท่านี้ปุ๊บก็แบบว่าเอ้ยใช่เลยนี่ลิซ่าแน่นอนเลยนะคะ ก็เห็นว่านะคะเอ่อเป็นรูปนะจากแฟนเพจค่ะที่เขาเอามาลงนะ แล้วก็มีการแท็กถึงลิซ่าเนี่ยแหละค่ะ ก็เผยให้เห็นนะคะถึงบรรยากาศค่ะที่เอ่อน้องลิซ่าเนาะกำลังท่องเที่ยวนะคะอยู่ที่นีสประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็พอซูมเข้าไปใกล้ๆค่ะ ก็จะเห็นว่ามือของเธอนะคะ ก็สวมแหวนสีแดงอยู่ด้วยนะคะ ก็เป็นวงเดียวกันกับตอนที่เธออยู่ที่สนามบินที่อินชอนด้วยนะคะ ซึ่งก็เลยบอกว่าเออเนี่ยใช่น้องลิซ่าแน่นอนนะคะ แถมยังมีท่าวิ่งของเธออันเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะคะ ซึ่งก็จำได้ว่าตอนก่อนที่จะเข้าไปในสนามบินเนาะลิซ่าก็ยืนอยู่ข้างนอกก็ยังทำท่าเป็ดน้อยแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไหนจะมีที่หนีบผมของเธอนะคะ เออ อันนี้ก็คุ้นๆตาเหมือนกันนะคะ มันเป็นลายตารางลายสก๊อตใช่ไหม อันเนี้ยคล้ายๆกันกับของพี่ซูเลยนะคะ พี่ซูเนี่ยก็มีใช้อยู่อันนึงเหมือนกันนะคะ เห็นตอนนั้นก็ถ่ายรูปอยู่ที่หน้ากระจกบานหนึ่งเนาะ เอ่อ ที่ปารีสนะคะ ก็ดูคล้ายกันมากๆเลยค่ะ สงสัยจะจะไปชวนกันไปช็อปมาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ส่วนเมื่อคืนค่ะ ก็ถึงกับจึ้งกันไปเลยเนาะ เมื่ออยู่ๆค่ะ วาย จี ก็มาปล่อยนะคะ คลิป Money นะคะ ที่เป็น Dance Practice Video ออกมาค่ะ ในเวอร์ชันนะคะ ที่อยู่ในห้องซ้อมค่ะ ต้องบอกว่า โอ้โห น้องลิซ่าน่ารักมากๆเลยเนาะ เป็นแบบว่าลุคสาวผมยาวนะคะ บลอนด์ทองแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบว่า เออ แบบว่าเวลาที่เธอเนี่ยไว้ผมยาวทีไรรู้สึกว่าเธอนั้นเหมือนตุ๊กตาทุกทีเลยนะคะ แล้วก็ inner ตอนที่เธอเต้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาเต็มนะคะ เต้นเนี่ยยันปลายนิ้วกันเลยทีเดียวนะคะ สวยน่ารักมากๆค่ะ ลายการเต้นเนี่ยชัดมากเลยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ ก็เห็นเธอค่ะ ก็ลงใน TikTok เนาะ แต่ตอนนั้นเป็นผมสั้นนะคะ ก็ว่าน่ารักแล้วนะคะ แต่พอเปลี่ยนมาเป็นลุคสาวผมยาวนี่ต้องบอกว่าบลิงเห็นก็ใจเหลวกันไปตามๆกันเลยนะคะ ดูอินเตอร์มากๆเลยค่ะอ่ะแอดก็เอาอัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ เมื่อคืนนี้ค่ะ มีคนพบน้องลิซ่าเนาะกำลังพักผ่อนนะคะ เดินเล่นค่ะ อยู่ที่นีสด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า